สวัสดีครับ Kaze Daa ครับกลับมาต่อกันได้ Fate/Samurai Remnant part ที่2นะก็ขอย้ำเหมือนเดิมอย่าเพิ่งพูดถึงนามแท้ของตัวละครแล้วกันโดยเฉพาะ part นี้เนี่ย คนหน้าคุ้นจะเคยจะโผล่มา
待て。
เดี๋ยวก่อน
貴殿は。
เจ้าเป็นใครอ่ะ
ふむ、
เหมือนข้าจะเป็นเซเบอร์เหรอนะ
私はセイバーのようだな。
セイバ
เซเบอร์เหรอ
いとまがない。
ไม่มีเวลาแล้ว
まずは離れる。
เราต้องหนีออกจากที่นี่
呼び人よ、
ชื่อของเจ้าคืออะไรเหรอ
君の名は何だ？
ผู้อัญเชิญ
ー？伊織、
อิโอริ
宮本伊織だ。
มิยาโมโตะอิโอริน่ะ
ではより
อย่างนั้นอิโอริอย่าโดนทิ้งไว้ข้างหลังแล้วกัน
遅れるなよ。
待て、
เดี๋ยวก่อนเจ้าบอกว่าเจ้าชื่อเซเบอร์ใช่ไหม
セイバーと言ったか、司祭を。
ทำไมถึง
来やすいな。
อย่าทำตัวคุ้นเคยกับข้าข้าไม่เห็นจะจำได้เลยว่าข้าอนุญาตให้เจ้าเรียกข้าแบบนั้น
呼び捨てられる覚えはないぞ。
名乗ったのはそちらだ。いや、
แต่ว่าเจ้าก็แนะนำตัวเองแบบนั้นดิช่างมาเถอะไม่ใช่เวลาที่จะมาเถียงกัน
話をするいとまはないか。
行くぞ。
เดี๋ยวเข้า
逃がさぬ。
ไม่มีทางให้หนีหรอก มา
弱い。
อ่อนแอ
君、
นี่เจ้าไม่มีความสามารถอื่นนอกจากการใช้ดาบเป็นเรื่องไงกัน
剣以外の能はないの？
なくはないが。
ก็พอมีบ้างนะ
揺るがぬ地のごとく。ここだ。
行くぞ、イオリ。
มาเร็วโยริ อ๋อ ใช้เวทเหรอเอ้ยเราใช้เวทได้เหรออ๋อก็คือไอ้ระเบิดนั่นสินะ ไหน
奥の手。
อ๋อปาไฟ
おお、
โอ้
炎とは。
ใช้ไฟได้ด้วยเหรอเจ้าน่ะ ถึงจะไม่ใช่ของถนัดก็เถอะ
本職ではないがな。
まじない、
เหมือนจะเป็นคำสาปหรือเวทอะไรประมาณนั้นสินะ
妖術の類か。威力はないが出が早い。
ดูไม่ค่อยแรงแต่ว่าใช้ได้ไวเยี่ยม
剣のみよりいくらかマシだ。
ก็ดีกว่าที่จะใช้ได้แค่ดาบแหละ เซเบอร์นี่คือแบบว่าแซะเราตลอดเลยอะ มาไม่หยุดเลยเว้ย
水の型でいく。
อ๋อ อ๋อศัตรูจะป้องกันได้โอเค มา
ここだ。血の型。
เรียบร้อย ยังไงต่อ โอ้
ないだ
ไรเดอร์ใช่ไหม เจ้านี้ตามมาไวชะมัดเลย
おお、ライダー短
แต่ว่าตอนนี้ไรเดอร์อยู่ตัวคนเดียวเนี่ย
逃げるのはやめだ。
ไม่ต้องหนีแล้วล่ะ
ここで仕留める。
เดี๋ยวข้าจะจบเรื่องนี้ตรงนี้เอง
弱いな。
โอ้ย แต่ moveset เดิมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไอ้ลบ ไม่โดนง่ายๆหรอก อ๋อคือเซเบอร์จะเข้ามาช่วยเราได้โอเคเข้าใจได้ โอ้โอลาโอลา โอราโอรา เออเอาไป
ああ。
โอ้มาแล้ว
新手か、
ตัวใหม่เหรอ
姿を見せろ。
ลองแสดงตัวออกมาซะ ผมว่าทุกคนที่รู้จักเฟดมาก็คือคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะ
灰は灰、
เท่าฐานสู่เท่าฐาน
塵は塵。
และธุลีสู่ธุลี
すべてを
ทุกสิ่ง
等しく燃やし尽くしましょう。
สมควรถูกกลืนกิน โดยเปลวเพลิง
あの槍、ランサーか。
หอกนั่น แลนเซอร์งั้นเหรอ
一晩のうちに2機と相まみえるとは、
มาเจอผู้เข้าร่วม
幸先が良い。
สองคนในคืนเดียวนี่
命が惜しくば下がれ、より、
ดวงดีจริงๆเลย ถอยไปถ้ายังหวงชีวิตตัวเองเนี่ยโยริเดี๋ยวข้าจะจัดการเอง
私がやる。
แลนเซอร์ ผู้กวัดแกว่งหอกแห่งความมืด เซเบอร์ วีรบุรุษแห่งท้องฟ้าอันไร้ขอบเขต Ability Technique เป็นพวกท่าเนาะ โอเค
少し彼らを見たい。
ข้าขอดูพวกนั้นหน่อยแล้วกันไรเดอร์
ライダー。
ตามบัญชา มาไหนดูสิ
見せてやれ。
ปืนโอ้ โอ้ยพอได้เล่นเป็น Servant แล้วแบบ ความแตกต่างกับตอนเล่นอิโอรินี่คือสุดยอดมากอะคนละเรื่องเลย
このままでは
ยังเป็นอย่างนี้ต่อไป
浅草すべてが火の海に沈みかねん。
ทั้งอาซากุสะได้จมอยู่ในทะเลเพลิงแน่
俺は
ถ้าคุณจะทำอะไรดีอะ
どうすれば。
イオリ、
อิโอริตั้งสติหน่อย
ほうけるなよ。同類が
ข้าสัมผัสถึง
ここにも一人。
คน
欲しがりだな、ランサー。
เจ้าต้องการแบบนี้สินะแลนเซอร์
ならば来い。
ถ้างั้นก็ออกมาได้เลย
おい。
เฮ้ยนี่
矛を収める気はないか。ならば。
เจ้าไม่มีความตั้งใจจะหยุดเลยสินะ ถ้าอย่างนั้น เอ๋
これは。
นั่นมัน
宝具。
สมบัติวีรชนงั้นเหรอ
やめろ！
หยุดนะ เซเบอร์ ว้าว แลนเซอร์ปิวไปนะ จะเล่นยิงการเมืองอย่างนี้เลยนะ โอ้ โอ้โหลากไปหน้ากอง
今のは何が
เมื่อกี้มัน
起きた？
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
引きましょう、マスター。
ถอยกันเถอะค่ะ master
英月の儀、
พิธีขัดจันทรา
人目をはばかるべきかと。
ควรจะ หลบซ่อนจากสายตาคนธรรมดา
我らも下がる。
พวกเราก็ควรถอยเหมือนกัน
ライダー。
ไรเดอร์
宮本伊織、
มิยาโมโตะอิโอริยังไม่
マスターの一人として
ถึงขั้นระดับที่จะเป็น master ได้
今は不足と見た。
รับทราบ
伊織殿、次に会う時は必ずや
ท่านอิโอริ ครั้งหน้าที่เราเจอกัน
お命いただく。
ข้าจะเอาชีวิตท่านแน่
逃げるか、おのれ。
จะหนีงั้นเหรอ ไม่ยอมหรอก
待て、セイバー。
เดี๋ยวก่อนเซเบอร์ โอ้ level up รัวๆเลย
なぜ追わぬ、伊織。
มันไม่ไล่ไปล่ะเอลลี่
私ならあの程度の連中。
ต่อหน้าข้าแล้วพวกนั้นมันไม่มีทางจะสู้ได้เลยด้วยซ้ำ
街を砕き尽くすつもりか。
และเจ้าตั้งใจจะทำลายทั้งเมืองหรือไงกัน
いいか、
ฟังนะห้ามใช้ดาบนั่นอีก
二度とその刃を、それを
ห้ามใช้ดาบนั่นออกมาจากฝักดาบน้ำอะไรนั่นของเจ้าอีก
水の鞘から抜くな。
そんな。
แต่ว่า
そんな。
อะไร
見ればわかるだろう。大筒どころの話ではないぞ、これは。
ดูรอบๆตัวเจ้าสิ ที่นี่มันไม่ใช่ ที่ที่จะใช้ของที่มีพลังทำลายล้างขนาดนั้นนะ
わからない。
ข้าไม่เข้าใจอ่ะ
あれは
นั่นเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดของข้านะ
私の武器の中で最も強力なものだ。
ดาบที่สามารถสังหาร
あらゆる敵を撃ち滅ぼす最強の剣だ。
ศัตรูตนใดก็ได้
当世の知識は多くないが、
ถึงข้าจะไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับยุคนี้เท่าไหร่แต่ว่านะ
いわばそう、
ว่าไงเดีย
伝家の宝刀というやつだ。
ข้าว่าเจ้าก็น่าจะเรียกมันได้ว่าเป็นไพ่ตายละมั้ง
殿下の宝刀
ไพ่ตายเหรอ
であればなおさら抜くべきじゃない。
ถ้างั้นก็ ยิ่งกว่ามีเหตุผลที่จะไม่ใช้มันอีกนะ
そうなのか？
เจ้าคิดงั้นเหรอ
それでは
แต่ว่า
ただの銅剣と変わらん。
ถ้าไม่ใช้แล้วก็ มันก็ไม่ได้ต่างจาก
となると、
ถือดาบทองแดงอะไรพวกนั้นสิ
ただの剣で屋敷が粉みじんになるか。
แล้วดาบธรรมดามันจะทำให้ บ้านกลายเป็นเศษซากขนาดนี้เหรอ
とにかく抜くな。
แค่อย่าใช้มันน่ะเข้าใจไหม
いいな。
そういうものか。
เจ้าแน่ใจเหรอ
それならば、
เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นแล้วก็
うん。英月の儀を生き残ることは
เราคงไม่มีทางจะรอดจากพิธีขัดจันทรานี่ได้หรอก
できんの。
英月の儀。
พิธีขัดจันทรางั้นเหรอ
そうだ。
ใช่แล้ว
伊織、
โยริเจ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือก
君はすでに選ばれた。その左手、
ตาสัญลักษณ์ที่หลังมือซ้ายเจ้านั่นคือหลักฐาน
甲に浮かぶ印が何よりの証。君は
เจ้าได้กลายเป็นผู้อัญเชิญ
英月の儀に携わる呼び人、
เป็น master
マスターの一人となった。
ที่จะต้องเข้าร่วมพิธีขัดจันทรานี้
英月の儀。
พิธีขัดจันทราเหรอ
先刻
ถ้าได้ยินเจ้าผู้หญิงต่างชาตินั้นพูดถึงก่อนหน้านี้เหมือนกัน
異国の女も言っていた。それは何だ？
มันคืออะไรกันแน่
ひどく大掛かりな種だ。
มันเป็นพิธีแข่งขันใหญ่อย่างหนึ่งเนี่ย
7人のマスターが最後の一人まで殺し合う
มาสเตอร์ทั้ง7 สู้กันจนกว่าจะมีเพียงหนึ่งเดียว
生存競争。
ที่รอด
君を襲ったユイや
เจ้าคนที่ชื่อยุยที่โจมตีเจ้า
顔を隠した男も
และก็เจ้าผู้ชายที่ปิดซ่อนใบหน้าไว้
マスターとなったうつしおの者たちだろう。
ทั้งคู่เป็น master ในโลกนี้
うつしよ。
โลกนี้เหรอ
そう、
ใช่แล้วล่ะ
マスターはうつしおの者。
มาสเตอร์ของโลกนี้ก็พวกที่เป็นเหมือนข้าน่ะ
我ら常世の者を
มาจากที่ที่เหนือกว่านั้น
刃として扱うのだ。
มาเป็นดั่งดาบให้กับเจ้าพวกนั้น พวกเราคือวิญญาณวีรชนหรือเรียกว่า Servant
我らは英霊、サーバントとも言う。
ถึงเราจะตายกันไปแล้วน่ะ
かつて死して
แต่เราก็ได้รับชีวิตเพียงชั่วครู่มาใช้อีกครั้ง
かりそめの命でうつしおに戻りし者。
うん。
私と君は
เจ้ากับข้าน่ะเป็นคู่หูกัน
仲間同士なのだ。遺憾なことに。
ถึงข้าจะเซ็งมากเลยก็เถอะนะ
呼び人、
ผู้อัญเชิญ
マスタ
master
ー、サーバント、
Servant วิญญาณวีรชน
英霊。かつて死して、かりそめの命。
ตาย มีชีวิตเพียงชั่วครู่ มันไม่มีทางจะกลับมาจากความตายได้นี่เจ้าพูดถึงอะไร
死人がよみがえるものか。何を言ってるんだ。死した者にできることは、
คนตายน่ะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากเศร้าโศกกับ
せいぜい恨みをうめく程度だろ
ความเสียใจ และความผิดพลาดของตัวเอง
う。立って歩き、
ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องว่า
街を砕く亡霊なんて聞いたこともない。
ผีสางมันจะเดินได้คุยได้และเกือบทำลายทั้งเมืองได้ด้วยเนี่ย
亡霊扱いとは肝が据わっているな。
ช่างกล้าพูดนะเจ้าน่ะคิดว่าข้าเป็นผีธรรมดาธรรมดาหรือไง
英霊とは事の葉の通り、
วิญญาณวีรชนน่ะก็แค่ชื่อที่เอาไว้เรียกกันมันเป็นจิตวิญญาณของวีรชนผู้ยิ่งใหญ่น่ะ
英雄英傑の魂だ。少なくとも
อย่างน้อยก็นั่นเป็นสิ่งที่ข้าเข้าใจ
私はそのように捉えている。
แล้วไอ้เจ้านักรบในชุดสีดำนั่นมันเป็นใครกันนะ
先国の黒い武者は。
あれも英霊だ。
นั่นก็เป็นวิญญาณวีรชนนะแล้วก็ไอ้เจ้าผู้หญิงที่ทำหน้าตาซึมๆไม่ผิดแน่
人気の女もそうだ。間違いない。生前に英雄として誉れを得たか、
บางคนน่ะถูก ปฏิบัติให้เป็นวีรชน
死後に英雄として崇め立てまつられたか。
ในตอนที่ยังมีชีวิตบางคนก็ ถูกยกย่องเพียงเฉพาะเมื่อตายไปแล้วไม่ว่าจะพูดยังไงพวกเขาก็เป็นวิญญาณวีรชนเป็นคนที่ก้าว
どうあれ英霊、人を超えた者たちだ。
ではその力は
ผ่านคนธรรมดาไปแล้วถ้าอย่างนั้นพลังของเจ้าก็ไม่ใช่พวก
まじないの類ではなく。
この身に備わるものだ。
เวทมนต์อะไรอย่างนั้นสินะ พลังนี่เป็นของตัวข้าเอง
頭から足のつま先まで
ตั้งแต่หัวจรดเท้าความแข็งแกร่งนั้นหลั่งไหลออกมาจากตัวข้าเอง
力はみなぎっている。ここまで言えば分かったろ。
จนถึงตอนนี้แล้วเจ้าก็ควรจะเข้าใจแล้วสินะ
うん？
ไม่แน่ๆเลยวะ
君は
ไม่ว่าเจ้าจะคิดยังไงเนี่ย
弱き者なのだ。
เจ้าน่ะอ่อนแอถ้าเทียบกับวิญญาณวีรชนแล้ว
英霊に比べれば。
いや、わからん。
ไม่ ข้าไม่เข้าใจ
わからんなりに飲み込んだ上で、
ข้าไม่เข้าใจอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย แต่
生き残った最後の一組というのは
มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะถ้าเรารอดไปถึงจบพิธีน่ะ
どうなる？
願いが叶う。
ความปรารถนาของเจ้าจะเป็นจริงไงล่ะ
何？
อะไรนะ
己が願いが叶うのだ。
พิธีขัดจันทราน่ะเป็นพิธีที่ทำขึ้นเพื่อ
義によって祀られる英月の力によって
สนองต่อความปรารถนาของเจ้า
どんな願いも実現する。
ไม่ว่าความปรารถนาแบบไหนก็สามารถทำให้เป็นจริงได้
残った最後の一組が
ผู้ที่รอดชีวิตเป็นคนสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้พลังนั้น
その力を得るという
ก็นั่นเป็นสิ่งที่พวกเราถูกบอกมาน่ะนะ
話だ。
願いか。
ความปรารถนางั้นเหรอ
うん、
ใช่ความปรารถนา
願いだ。その様子では興味を抱いたか？
ดูจากสีหน้าเจ้าแล้วแสดงว่าเจ้าน่าจะสนใจสินะแล้วเจ้ามีความปรารถนาด้วยหรือเปล่านะ
貴殿にも願いがあるのかな？
นั่นน่ะสิ
ないのか。
ไม่มีเหรอ
いや、ある。
มีสิมี
あるとも。
ถ้าข้าตอบรับการอัญเชิญในฐานะเซอร์แวนแล้ว
サーバントとして召喚に応じた以上、
ข้ามั่นใจได้ว่าข้ามี
きっと。ただ、
แต่ว่า
物忘れをしてしまったようで。
ดูเหมือนข้า จะลืมมันไปแล้วนะอ้าว
物忘れ。
เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ข้าลืมไปแล้วล่ะ
物忘れだ。
うん。嘘をついているようには見えんが。
เซเบอร์ก็ดูเหมือนจะไม่ได้โกหกนะแต่ว่าถ้าอย่างนั้นความปรารถนาก็ไม่มีความจำเป็นอะไรกับเจ้านี่ถ้าเจ้าลืมมันไปแล้วน่ะ
では、忘れる程度の願いだった、と。
<laughs> เจ้าเป็นคนแบบนี้เองสินะเป็นคนที่
君はあれだな。真面目な顔をして
ทำหน้าจริงจัง
辛辣だな。
แต่ก็แสบไม่เบา ข้าก็แค่เป็นคนจริงใจเนี่ย
正直なだけだ。
うん、ヘラな口だ。
เจ้านี่ก็ยังไม่ยอมหยุดอีกนะ
いや、
อะ
いい。
ว่าไงก็ตามอ่ะเอโอริ
立ち話はここまでだ。
ข้าน่ะ เบื่อที่จะยืนคุยกันแล้วล่ะ
いおり、ねぐらまで案内しろ。
พาข้าไปที่บ้านเจ้าสิ
まあ。
ได้
いや、ちょっと待て。俺たちは今後、
เดี๋ยว เจ้าจะไปอยู่ที่บ้านข้าจะ
寝食を共にするのか？
ตั้งแต่วันนี้เหรอ
うん、
ใช่
そうだ。
ถูกต้องแล้วล่ะ
そうか。
งั้นเหรอ
そうなるのか。
มันจะเป็นอย่างนี้สินะ
ん？何を難しい顔してる。行くぞ。
ทำไมถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ ไปกันได้แล้ว
うん。これが当世の家というものか。
บ้านเป็นอย่างนี้น่ะเหรอในยุคนี้เนี่ย
うんうん。この荒れようは
ปกติแล้วบ้านเจ้ามันพังงี้เลยเหรอ
常のものか。
いや、
ไม่อะนี่เป็นฝีมือของเจ้านักรบสีดำนั่น
黒い武者に襲われたゆえだ。普段はもう少しマシだ。
ปกติแล้วมันดูดีกว่านี้หน่อยนึงเนี่ย
本当についてきた。
เจ้านี่มันตามข้ามาจริงๆสินะ
ああ、それで話の続きだが、
เกี่ยวกับที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ มันมีอะไรอย่างอื่นไหมที่เจ้าจะสามารถบอกข้าได้เกี่ยวกับพิธีน่ะ
義について他にわかることはあるか？
ないぞ。
ไม่มีอ่ะ
ん？
ない。
ไม่มี
ない？
ไม่มี
ない。
ไม่มี ข้าไม่รู้อย่างอื่นแล้วล่ะ
私もこれ以上は知らないんだ。
もう少しこう、
มันต้องมีอะไรอีกสิ
何かあるだろう。
มีอย่างอื่นน่ะมันต้องมีสิ
何か。アン君の催す御前試合でさえ、
แม้แต่พวก เข้าแข่งขัน
もう少しあるだろう。
อะไรพวกนั้นเขายังมีมากกว่านี้อีกนะ
私が言えたことではないが、同感だ。
ข้าไม่อยู่ในจุดที่จะพูดแบบนี้ก็เถอะนะแต่ว่าข้าก็รู้สึกแบบเดียวกัน
知り得ることは少ない。その上で、
แต่ว่ายังไงก็ตามนะ
問おう、伊織。
ข้าขอถามเจ้าหน่อยอิวริ
君は、
เจ้าจะทำยังไงกับ
英月の儀を何とする。
พิธีขัดจันทรานี่ล่ะ
他のマスターやサーバントを退け、
เจ้าจะขัดขวาง master และ servant ตนอื่นหรือว่าเจ้าสนใจจะปรารถนาพลังของพิธีขัดจันทราล่ะ
英月を欲するか。
วิญญาณวีรชนผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกนำกลับมามีชีวิต
英霊、英雄英傑のよみがえり、凄まじき力。
ถ้าพวกเขาจะต่อสู้กัน
あれらが相争うのが英月の儀ならば、
ในพิธีขัดจันทรานี่
江戸の民草の多くが死ぬだろう。
ต้องมีผู้คนมากมายในเอโดะที่อาจจะตายได้
かやも死ぬ。
อายะก็ อาจจะตายได้เหมือนกัน ความชั่วร้ายนี้
悪しきこと許されぬことだ。
ยอมให้เกิดขึ้นไม่ได้
それはわかる。
นั่นคือสิ่งที่ข้ารู้
八百八町を火の海にはできない。
ข้าปล่อยให้เอโดะกลายเป็นทะเลเพลิงไม่ได้หรอก
それは
เรื่องนั้นน่ะมัน
人の道に反する行いだ。
ขัดกับ หลักการแห่งความสงบสุข
ふむ。君は
นั่นคือสิ่งที่เราจะพูดสินะ
そういうのか。思うところはあるが、
ข้าก็เดาไว้อยู่แหละแต่ว่า
嘘のない
นั่นเป็นคำตอบที่ดี
良い返答だった、
และจริงใจมากเลย
より。
โยริ
力不足も甚だしいが、
ถึงเจ้าจะยังอ่อนแอจนน่าตกใจแต่ข้า
私のマスターとして認めよう。
ยอมรับเจ้าในฐานะ master ของข้า
ではまず名を教えてほしい。
ถ้าอย่างนั้นอย่างแรกเลยนะถ้าอยากจะรู้ถึงชื่อของเจ้านะ
英霊、
ถ้าวิญญาณวีรชนนะเป็น
かつての英雄英傑。
วีรชนผู้ยิ่งใหญ่ที่มาจากอดีตแล้วเจ้าเป็นใครกัน
貴殿はどんな人物だったんだ？
どんなって
ข้าคือใครงั้นเหรอ
わからないのか？
เจ้าบอกไม่ได้งั้นเหรอ อย่างนั้นก็ดูเหมือนข้าจะไม่มีค่าพอที่จะมีชื่อ
じゃあいい。私は名乗るほどのものではないということだ。
貴殿を呼ぶときに支障が出るだろう。
นั่นมันจะไม่เป็นปัญหาเหรอนะตอนที่ข้าจะเรียกเจ้าอ่ะ
おいでもお前でも
จะโอ้ยจะเจ้าอะไรก็ได้หมดอะอีกอย่างนะเจ้าน่ะอ่อนแอมากอิโอริ
好きに呼ぶといい。そもそもイオリは弱い。弱いマスターに名を明かしても
ข้าไม่ได้อะไรเลยจากการเผยนามแท้ของข้าให้กับ
私に利はないぞ。
master ที่อ่อนแอน่ะ ก็อย่างเช่นว่าเจ้าถูกจับตัวไปโดยศัตรู
例えばイオリが敵方に囚われて、そのまま我が名を明かすやもしれん。
เจ้าน่ะสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นคนเผยชื่อข้าออกมาหรือบางทีเจ้าอาจจะถูกทำให้กลายเป็นหุ่นเชิดของมัน
あるいは生き人形にされるやもしれん。故に
นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ข้าถึงบอกชื่อของข้าให้เจ้ารู้ไม่ได้
イオリに我が名は教えられない。
そんなに名が大切か。
ชื่อของเจ้ามันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
うん。
ใช่
そうか。
งั้นเหรอ
ところで、
แล้วเจ้าคิดจริงๆเหรอว่าข้าจะถูกจับตัวไป
俺が敵に捕まるのは定めか。
敵が弱いなら捕まえるもの。
เพราะถ้าศัตรูของเจ้าอ่อนแอเจ้าก็จับมัน
マスターならなおさらだ。
นั่นแหละเป็นธรรมชาติของ master น่ะ
うん。
捕まった俺を助けよう
แล้วเจ้าจะมาช่วยข้าไหมถ้าข้าถูกจับน่ะ
とは。
イオリがいようといまいと戦力的に変わりはない。
การมีอยู่ของเจ้าน่ะ มันไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับความสามารถในการสู้ของข้าเลยอิโอริถ้า master ของข้าตายแล้วก็
マスターが死んだのならそれはそれで
คงจะมีเรื่องที่ให้ห่วงน้อยลงไปอย่างหนึ่งแหละก็
戦いやすくはなる。
確かにな。
จริงแหละนะ พอเทียบกับเจ้าแล้วข้าเหมือนกับกระดาษแผ่นบางๆที่โดนลมพัดก็ปลิวไปหมดแล้ว
貴殿に比べれば吹けば飛ぶ紙が如くではある。
紙？
กระดาษเหรอ
神
อะไรคือกระดาษอ่ะ
ではないな。
มันเป็นอะไรที่
響きが少し違う。
บิน
吹けば飛ぶものなのか？
ในอากาศได้เหรอ
おや、
โอ้ยะ เจ้าไม่รู้จักเหรอ
それも知らない。ものを知らないのは
เป็นคนที่มาจากอดีต
過去を生きた人物であるからか。
เมเบอร์อาจจะไม่รู้จักของพวกนี้
しかし今を知らない
แต่ว่า ไม่รู้ถึงอะไรเกี่ยวกับปัจจุบันนี่มันอาจจะมีปัญหาได้นะ
というのは都合がよくなかろうに。そのあたり
มันคงจะดีนะถ้าพวกเขาให้
すり合わせがあってしかるべきだが。
ข้อมูลอะไรนั่นมาก่อนนะ
なんだ急に黙って。
อะไรนะนั่นน่ะ อยู่ๆก็เงียบไป
眠いのか？
ง่วงแล้วหรือไงกัน
おーい、
โอ้ยโยริ
より、おーい。
โอ้ย
さようなこともあろ
มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นงั้นเหรอ
う。英月の儀、
พิธีขัดจันทรานี่ก็ยังอยู่ในช่วงทดลองแหละนะ
何分手探りの試みゆえな。
は。ランサーの妨害さえなければ、
ถ้าแลนเซอร์ไม่เข้ามายุ่งแล้วก็
神明の類推も叶ったのでしょうが。
เราคงจะได้เบาะแสเกี่ยวกับ นามแท้ของพวกมันแล้ว แต่ดูแล้ว
ともあれ、これでようやく7人の呼び人が揃ったと言えましょう。
คงจะพูดได้แล้วสินะว่า ผู้อัญเชิญทั้ง 7น่ะได้ถูกเลือกแล้ว
土帝殿。
ท่านซูจิมิคาโดะ
報告、
ข้าน่ะยินดีกับสิ่งที่เจ้ารายงานมามากเลย
大義であった。して小説。
แต่ว่านะโชเซสึ
なぜキャツをみすみす
บอกข้ามาสิ ว่าพวกมัน
取り逃がすような真似をした。
หนีจาก เจ้าได้ยังไง เรื่องนั้น
それは。
こたびの件、
ลูกศิษย์ของเจ้าก็ดูจะ
お前の友も腹に据えかねていると見えるが。
เสียใจกับเรื่องนี้เช่นกันนะ ด้วยความเคารพ นะท่าน การฆ่าพวกมันตอนที่ยังไม่รู้นะ เป็นความเมตตาที่สูงที่สุดที่ท่าน master จะให้ได้แล้ว
言ったはずだ、ライダー。
ข้าว่าข้าเคยบอกเจ้าแล้วนะไรเดอร์ การฆ่า
マスターの自覚なき者を切るは
ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น master เนี่ย
我が心情にもとる。
มันขัดกับหลักวิธีของข้าตามบัญชา ปลาน่ะไม่สามารถว่ายในน้ำที่แห้งแล้งได้และพืชพันธุ์ก็ไม่สามารถเติบโตบนหินได้
清水に魚住まず、石上五穀を生ぜず。せいぜいその生真面目さで、
จงระวังตัวไว้
己が首を絞めぬよう努めるのだな。
วิธีของเจ้าน่ะ อาจจะนำความหายนะมาสู่เจ้าได้นะ
即戻るぞ、ライダー。
รีบกลับกันเถอะไรเดอร์
長居は無用だ。
เราไม่มีเวลามาอ้อยอิงแล้ว สักครู่ เรามีแขกไม่ได้รับเชิญ ไอ้วะ ปะดาบก่อนแล้วค่อยคุยกันทีหลังงั้นเหรอ
問答無用で切りつけるとはな。
แล้วถ้ามันเป็นแค่
義に無関係な人間だったらどうするつもりだ。
คนธรรมดาไม่รู้อิโนอิเนผ่านมาเหรอ
ランサーと
แลนเซอร์กับ
そのマスターか。
master ของมันงั้นเหรอ
このような夜に
เจ้ามีธุระอะไรกับข้าในเวลาเช่นนี้
一体何の用向きだ。
奇襲以外何があると。
มีอะไรนอกจากบุกมาใส่เจ้าเหรอ
もっとも
ถึงแผนจะล้มเหลวแล้วก็เถอะ
子孫じたがな。
随分と大胆な奇襲があったものだ。
ก็เป็นการบุกที่ดูใจกล้าน่าดูเหมือนกันนะ
とはいえ、貴殿が相手なら話は早い。
ถ้าเจ้าอยากจะสู้แล้วก็เรามาจัดการเรื่องนี้ให้เร็วได้เลยไรเดอร์
ライダー。
เดี๋ยวก่อน
待て。
เจ้าเนี่ยใจกล้าไม่ผิดอย่างที่คิดไว้
やる気が有り余ってるのは結構だが、
แต่ข้าไม่คิด
そいつと正面からやり合うつもりはない。
ที่จะเผชิญหน้ากันตัวต่อตอนนี้หรอก
ではどうするつもりだ。
ถ้างั้นเจ้ามีความต้องการอะไร ทำไมเราไม่มาคุยถึงความหลังกันบ้างล่ะ
くだらない思い出話をしようじゃないか。由小説。
ยุยโซเซสึ เจ้าเป็นใครกัน
何故
ทำไมถึงรู้ชื่อของข้า
私の名を知る。貴殿は何者だ。
知右衛門、
จีเอมอน ไม่มีนามสกุล
己に家名なし。
ถูกเผาเป็นจุนไปแล้ว
かようなものは
พร้อมกับทุกสิ่งที่
島原の炎で灰となった。
ชิมาบาระ
島原の
เจ้าเป็นผู้รอดชีวิตจากชิมาบาระงั้นเหรอ
生き残りならばもしや貴殿、
ถ้างั้นเจ้าก็ต้องรู้จัก
森総意見先生を。
การโมริโตอิเคนสิ
よく知っている。
ข้ารู้จักเขาดีเลยล่ะ
さあ、
เจ้าพร้อมจะไปรำลึกความหลังกันไหมล่ะตอนนี้เนี่ย
くだらない思い出話をしようか。
知右衛門殿。
ท่านจีเอมอน
私も貴殿とは話をしたい。
ข้าเชื่อว่าเราคงมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเพียบเลย